วันนี้กบมีไข่ม้วนกับไข่ยัดไส้นะคะ เซ็งๆเลยทำสองแบบ ในส่วนของตัวไส้กบจะผัดเหมือนกัน เนาะใช้หอมใหญ่กระเทียมผัดให้หอมก่อนนะคะ แล้วก็กบก็จะใส่หมูสับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บกบจะอยากให้รสหวานมันออกสองแบบ นะจะไม่ชาร์ปไปทางใดทางหนึ่ง นะเสร็จแล้วกบก็จะใส่ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวแล้วก็พริกไทยพริกไทยเยอะนิดนึงกบชอบใส่พริกไทยหอมๆนะคะแล้วเราก็ผัดให้น้ำงวดมันผัดข้าวเสร็จกบก็จะใส่แตงกวาแครอทนะ มะเขือเทศมันฝรั่งใส่มันฝรั่งด้วย หั่นเป็นเต๋าเล็กๆนะกิ้ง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 ผัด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 ให้งวดให้แห้งเลยนะคะเสร็จแล้วพอน้ำซึมแห้งหมดแล้วก็พักไว้ นะพักไว้เสร็จเราก็จะมาทำตัวไข่สำหรับห่ออันนี้คือ ตอนนี้คือมาตรฐาน ห่อไข่ นะแต่อันนี้เป็นดีไซน์มันกบจะทำเป็นสไตล์ไข่ม้วนขออนุญาตหยิบนะ หก เป็นสไตล์ไข่ม้วนแล้วก็กบจะมัดด้วยตัวต้นหอมต้นหอมกบไปลวกนิดนึง นะมันจะได้สีเขียวสด นะคะแล้วมันก็จะยืดหยุ่นด้วย ไม่อยากกินหมดทุกๆอันเลย กินอันเดียว กินอันไหนดี ตัดอันนี้ก็สวยตัดอันนั้นก็สวยเสียดายสวยหมดเลย อันนี้แล้วกันจริงๆมันก็รสชาติเดียวกันแหละ ขอให้มันน่ารักน่ารักเล่น มันจะได้ รสชาติกลิ่นของพริกไทยขึ้นมาก่อน นะคะ แล้วก็เค็มหวานไม่เผ็ดนะแต่จะหอมพริกไทย แล้วก็จะมีความกรุบกรอบของแครอทแตงกวา แล้วก็มีเนื้อของตัวมันฝรั่งด้วยเปรี้ยวนิดๆของมะเขือเทศกบจะไม่ใส่ซอสมะเขือเทศนะกบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ อร่อย